สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดชุดดำวันนี้คุณลูกค้าขาจะดำทั้งชุดแบบนี้ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะใส่เป็นเสื้อดำแล้วก็จะมีผ้าถุงที่เป็นลายสีดำลายสีขาวดำแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ เสื้อเราก็มีหลากหลายรูปแบบ คุณลูกค้านะคะ อยากตัดเป็นทรงไทยเรือนต้น อยากตัดเป็นทรงไทยจิตรลดาที่อยู่ในหุ่นตอนนี้จะเป็นทรงไทยจิตรลดาค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นทรงคอจีนตั้งแขนสั้น จะเป็นทรงคอจีนตั้งแขนสั้นแล้วนุ่มนะคะใส่นะคะนำมาสวมใส่กับกระโปรงทรงสอบค่ะ ใส่กับกระโปรงทรงสอบสวยงามสุดคลาสสิกนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารธอส อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถมาเลือกชมเลือกช็อปผ้าไทยสวยๆ แล้วติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ มอบให้กับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ชุดทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาวันนี้จัดโปรสุดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะมานะคะ วัดตัววัดไซส์หรือว่านะคะจะแจ้งรายละเอียดนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 นุ่มหลอนุ่มใส่รอบอก 36 ค่ะ เอว 30 สะโพก 40 ค่ะ คุณพี่คะคุณพี่ใส่นะคะ รายละเอียดไซส์เท่าไหร่คุณพี่สามารถนะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่านะคะถ้าเป็นงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ไซส์ SS ให้เลยนะคะ รอบอก 32 ค่ะ รอบเอว 26 สะโพก 36 ค่ะ มาจนถึงไซส์ S คุณลูกค้าขาก็จะเป็นรอบอก 34 นะ ไซส์ S จะเป็นรอบอก 34 ค่ะ รอบเอว 28 สะโพก 38 ค่ะ ถ้าสำหรับนุ่มจะเป็นไซส์ M นะคะ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นไซส์ M ค่ะ รอบอก 36 ค่ะ รอบเอว 30 สะโพก 40 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสวมใส่นะคะจะเป็นไซส์ L ค่ะ จะเป็นรอบอกนะคะ 38 ค่ะ รอบเอวนะคะ 32 แล้วก็สะโพก 42 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็อีก 1 ไซส์คือไซส์ XL ค่ะ ไซส์ XL นะคะ รอบอก 40 นิ้วค่ะ รอบเอว 34 แล้วก็สะโพก 44 ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย สามารถส่งรายละเอียดไซส์ที่คุณลูกค้ามีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็คือตัดชุดใส่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมตัดชุดใส่เป็นประจำอยู่แล้ว คุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 อยากได้ชุดไทยรูปแบบไหน อยากได้เป็นเสื้อกับกระโปรงนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่หรือว่าอยากใส่นะคะ เป็นทรงไทยจิตรลดาสวยๆแบบนี้คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าสนใจติดต่อเลือกช็อปนะคะ ผ้ารุ่นนี้ใช่ไหมเห็นนุ่มใส่แล้วแบบว่าอยู่ทรงสวยซักเครื่องได้สีไม่ตกคุณพี่คะราคาค่าผ้า 490 บาทค่ะ ราคาค่าผ้า 990 บาทนะคะ ผ้า 1 ชิ้นสามารถตัดเสื้อได้ 1 ตัว ผ้า 1 ชิ้นสามารถตัดกระโปรงได้ 1 ตัวค่ะ ดังนั้นถ้าคุณลูกค้าจะตัดทั้งชุดเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้ คุณพี่สั่งซื้อผ้าไป 2 ชิ้นได้เลย 2 ชิ้น 980 บาท สามารถตัดได้ทั้งชุดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่คะคุณพี่ได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะ คุณลูกค้าอัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้น วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ เข้าชมนะคะรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 13,000 รีวิวค่ะ ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหน สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ